สวัสดีครับผมจารึกนะครับที่สาขาย Ford Auto Gallery ปทุมธานีวันนี้นะครับผมพามารีวิวคันนี้เป็นชุดแต่งนะครับของตัว Outlander นะครับใส่ได้ทุกรุ่นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเริ่มต้นนะครับ XL Plus XLS นะครับผมตัว Sport หรือตัว Wildtrak นะครับ ก็ใส่ได้นะครับผมด้วยกระจังหน้านะครับการชนด้านหน้าเห็นไหมครับ ตัวนี้จะเป็นเหล็กนะครับ แต่เป็นของสำนักแต่งของ Outlander เขานะครับบางทีเราอาจจะเห็นแต่ของHamer นะครับผมแต่คันนี้นะครับผมเป็นของ Outlander นะครับมีนะครับผมมีกันแท้งกันกระแทกนะครับด้วย นะครับเป็นเหล็กกันกระแทกให้ คือเป็นชุดเหล็กนะครับมันชนนี่ไม่ต้องกลัวเลยนะครับผมเป็นเหล็กกันชนหน้าทั้งคันเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้นะครับก็จะมีกล้องนะครับ จะมีกล้องด้วยนะครับ กระจังหน้าตัวนี้เป็นกระจังหน้าทรง FORD นะครับ ก็เป็นทรง Raptor นั่นเองนะครับ ตัวนี้ ใส่เซตนะครับ สวยงามเป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับ ของตัว Outlander เขา เพราะว่าตัวนี้จะมีคานนะครับ คานกั้นไฟด้วย อันนี้อยู่ที่มุมมองคนนะครับ บางคนอาจจะมองว่าเออสวยไม่สวยนะครับ อยู่ที่มุมมองเราเลยเนี่ยนี่เป็นอีกสไตล์หนึ่งนะครับ ผมที่แต่ง แล้วก็ตัว สกู๊ปฝากระโปรงด้านหน้านะครับ บางทีอาจจะเห็นว่าอาจใส่กระปุกสกู๊ปฝากระโปรงเล็กแล้วนะครับ ผมแต่ตัวนี้เป็นสกู๊ปฝากระโปรงแบบใหญ่เลยนะครับ ผมเป็นทรงฟิตนะ สีก็สีขาวตัดกับสีดำด้านนะครับ ผมลูกค้าอยากได้สีตัดสีดำเงาตัดสีแดงไงก็พูดคุยกันได้นะครับ คือชุดแต่งเนี้ยอยู่ที่ detail รายละเอียดนะครับ การแต่งเลยว่าลูกค้าอยากได้แต่งเป็นสไตล์ไหนแต่งคันนี้นะครับไล่จากด้านหน้านะครับ ยาวมาด้านข้างเลยนะครับ ผมด้านข้าง มีของตัว นี้เป็นของตัว Victor นะครับ ผมคิ้วล้อตัวนี้เป็นของตัว Victor นะครับ เอามา mix กันนะครับผม แล้วก็ล้อแม็กนะครับล้อแม็กตัวนี้ออฟเซ็ตจะ-24นะครับล้อจะล้นมาหน่อยนะครับ ยางก็ยางเป็นยางของ ยางออฟโรดนะครับ 305/55 R20 คันนี้นะครับล้อแม็กเป็นของ Lenso นะครับ MX แล้วก็มาที่บันไดนะครับ ผมใช้บันไดตัวนี้เป็นของ Outlander เขานะครับ เลือกได้ แล้วก็ตัว แหลกหลังคานะครับ ผมตัวนี้นะครับผมก็จะเป็นของ Outlander นะครับ มีไฟด้วย ตัวนี้ก็จะมีไฟนะครับ มีไฟส่องสว่างนะครับสองข้างเลยนะครับ เป็นไฟส่องสว่าง แล้วก็ไฟส่องสว่างนะครับของ Outlander ของตัว roll bar ด้านบนตัวนี้นะครับ ผมก็จะเป็นไฟถอยแล้วก็ไฟเบรกด้วย คือไฟคันนี้ครบเลย ทรงสวยนะครับ เป็นทรงของทรงปืนกลของ Outlander เขานะครับ สไตล์ของเขานะครับ ผมเป็นเหล็กกลมนะครับสองชิ้นแปะขนานกัน นะครับ เป็นทรงสวยเลยนะครับของคันนี้ แล้วก็ roller lid นะครับ ก็จะเป็นของ Outlander เช่นเดียวกันนะครับตอนนี้เป็นชุดแต่งของตัว Outlander นะครับ ผมที่นำเสนอที่แนะนำมานะครับผม นะครับคันนี้ก็เป็น 4x4 นะครับ ผมเป็นตัว Ford Ranger Wildtrak แต่นะครับผมลูกค้าสามารถที่จะเอา TLX L Plus XLS นะครับผมหรือตัว Sport นะครับ สามารถแต่งสไตล์แบบนี้ได้เลย ด้านบนนะครับผมก็เป็นการ ตัว rack นะครับตัว rack หลังคาตัวนี้นะครับก็เป็นของ Outlander เช่นเดียวกันนะครับผมจะเป็นสีแดงตัดเลยนะครับแล้วก็ตัวสปอร์ตตัวนี้เราจะเน้นนะครับเป็นของ Outlander นะครับ ด้านบนนะครับจะเป็นสีแดงตัดนะครับแล้วก็มีไฟด้วย เห็นไหมครับก็จะมีไฟนะครับตัวนี้จะเป็นไฟสามารถเปิดไฟ on ไฟ off ได้นะครับแล้วก็การ roll bar ตัวนี้ก็เป็นของ Outlander นะครับผมก็จะมีไฟเบรกไฟถอยเห็นไหมครับดูเท่เลยนะครับขนาดใหญ่เลยนะครับเป็นทรงของเอกลักษณ์ของตัว Outlander นะครับแล้วก็ชานบันไดนะครับบันไดตัวนี้ก็เป็นของ Outlander เป็นบันไดเหล็กนะครับเป็นบันไดเหล็กด้วย ล้อแม็กก็เปลี่ยนล้อแม็กนะครับล้อแม็กเป็นของ Lenso นะครับ MX ส่วนยางนะครับยาง305นะครับทับ55 R20 นะเป็นยางออฟโรดนะ เป็นที่เหยียบขึ้นเป็นเอกลักษณ์ของตัว Ford Ranger เขาอยู่แล้ว ด้านท้ายนะครับผมด้านท้ายตัวนี้นะครับผมเป็นด้านท้ายกันชนท้ายเป็นของ Outlander เช่นเดียวกันนะครับจะมีห่วงลากจูงนะครับชุดลากเรือด้วยนะครับตัวนี้ แล้วก็ตัว Wildtrak นะครับมีกล้องมองหลังตัวสปอร์ตก็มีกล้องมองหลังนะครับตัวXLS ก็มีกล้องมองหลังเช่นเดียวกันนะครับแต่ตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์ด้วยนะครับแล้วก็จะมีเห็นไหมครับจะมีไฟถอยตรงนี้ด้วยมีด้านบนด้วย แล้วก็ roller lid นะครับ roller lid เป็นของ Outlander เช่นเดียวกันนะครับเป็น roller lid เป็นของ Outlander ฝาท้ายนะครับเป็นฝาท้ายแบบ torsion bar นะครับมีน้ำหนักเบา อันนี้จะเริ่มต้นมาจากรุ่นสปอร์ตเลยนะครับแล้วก็ชุดแต่งเห็นไหมครับเข้ากันนะครับเข้ารูปจะกันน้ำได้ด้วยนะครับผมตัวนี้จะรับประกันนะครับการกันน้ำได้ด้วย เป็นสไตล์หนึ่งนะครับของตัว Outlander ตอนนี้ฝนตกแล้วนะครับผมฝนตกปล่อยๆแล้วนะครับอาจจะรีวิวอยากจะรีวิวเยอะกว่านี้นะครับผมแต่ด้วยความที่ลูกค้ายังไม่เห็นนะครับการแต่งของตัว Outlander มากสักเท่าไหร่นะครับถ้าลูกค้าชอบสไตล์นี้ก็ลองมา mix กันได้นะครับได้เป็นของ Hamer หรือของ Outlander แบบตัวนี้ก็ได้นะครับคันนี้ก็ โป่งล้อนะครับโป่งล้อ แบบเหลี่ยมเลยนะครับผมเห็นไหมครับจะเป็นเหลี่ยมเป็นทรงหรือลูกค้าอยากจะชอบแบบคิ้วล้อแบบไหนสไตล์ไหนลองมาพูดคุยกันนะครับผมอันนี้เป็นเซตของตัว Outlander เขานะครับผม ไฟเยอะนะครับคันนี้ไฟเยอะเลยนะครับโอเคนะครับฝนตกแล้วนะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับหรือนะครับผมลองเข้าไปดูที่ช่องผมได้นะครับผม ในช่อง TikTok หรือ YouTube นะครับหรือในเพจก็เข้าไปดูได้นะครับพิมพ์คำว่าจารึกฟอร์ดได้เลยนะครับมีทุกช่องทางเลยแล้วก็ลองโทรมาปรึกษานะครับอยากได้แต่งสไตล์ไหนนะครับมีงบประมาณเท่าไหร่นะครับผมลองพูดคุยกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ